คือเลี้ยงม้าเนี่ย มีตังค์อย่างเดียวเลี้ยงไม่ได้นะครับ ต้องโง่ด้วย
เหรอ
ต้องโง่ด้วย
โง่ในเรื่องอะไรอะ ออกมาเครื่องเลยฮะ
มาเครื่องครับมาเครื่อง
โอ้อยู่ที่นู่นเขาราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ ที่เขาบอกผมมานะที่ผมซื้อต่อเขามาเนี่ยก็รวมไอ้ค่าเครื่องบินค่าอะไรเนี่ยเป๋เป๋นู่นนะครับ
800,000 สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งไม้เค็ดฟาร์มแอนด์รีสอร์ทวันนี้พอดีพี่นนท์นะครับเดินทางมาจะมาถ่ายที่อโรนานะครับ AF อโรนาก็วันนี้ได้มีโอกาสมาพักที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขี่ม้ากันนะครับ ที่นี่ขี่ม้าไม่มีค่าใช้จ่ายไหนๆที่แบบเรามาอยู่นี่อากาศดีมากนะครับ ที่นี่จังหวัดปราจีนนะครับอำเภออะไรครับ
เมืองครับเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนนะครับผม
ขายังสั่นอยู่เลย
ตัวนี้ชื่อโปโลนะครับ
โอ้โห
โปโลโปโล
อย่าไปตอกมันนะ
จะบักเหรอเอ้ยบักคือยังไงนะครับ
ที่เขา
เขาหยุด
ใช่
ให้เราล่วง
จะทำไงให้เราล่วงก็ได้
น้องโปโลเป็นเพศเมียนะครับเอากล้องมาให้ดูบรรยากาศ บนหัวม้าหน่อยบนตัวม้านะครับ โอ้โห รู้สึกสูงตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
153ครับ
153วัดม้านี่เขาวัดตรงไหนฮะ
จากนี่ถึงตรงนี้ฮะ
ประวัติเจ้าโปโลนี่มาจากไหนยังไงครับราคาอะไรยังไงเท่าไหร่
โอ้มาจากอาร์เจนตินานู่นนะครับ
โอ้แล้วเขาเอามายังไงครับขี่มา
ขึ้นเครื่องมาเลยครับขี่มา
อ๋อ
ต้องมาบินได้แล้วนะ
<laughs> อยู่ที่นู่นเขาราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ที่ผมซื้อต่อเข้ามาเนี่ยก็รวมไอ้ค่าเครื่องบินค่าอะไรเนี่ยเป๋เป๋นู่นนะครับ
800,000ตัวหนึ่ง800,000กว่านะครับตัวนี้อายุประมาณ สักเท่าไหร่
14 ปีได้
14 ปีนะครับใครยังไม่เคยขี่ม้าก็อาจจะปวดเอวหน่อยนะเพราะว่าเราอาจจะแบบว่า ดึกดักดึกดักอะไรประมาณนี้
เราก็มีหมวก
นี่พอเวลารู้ว่ามีม้าเนี่ยผมเตรียมหมวกมาเลยนะครับผม เมื่อก่อนที่บ้านผมก็มีม้าครับแต่ตอนนี้ผมขายม้าแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ถูกครับแถวไม่กี่ร้อย
เดี๋ยวนี้ถูกนะ <laughs>
รู้จริง ผมไม่ตัดออกให้นะผมเอาลงหมด อุ้ยไอ้อำเรื่องคุกเรื่องตารางนี่ฮาไม่ต้องห่วงแล้วครับเมื่อไหร่ก็ฮาเชื่อผม
ฮาแน่ครับ
เมื่อไหร่ก็ฮา
โอ้โหนี่เขากินทั้งวันเลยเนาะ
คุยเรื่องทำมาหากินไม่ฮาผมบอกให้
อันนี้ต้องอาบน้ำให้เขาไหมครับ
ผมอาบอยู่เรื่อยๆครับ
อาบแล้วก็แปรงขนเนาะ
ครับให้มันสร้างความคุ้นเคยกับเขาอะไรเงี้ยแล้วให้เขาเนื้อตัวสะอาดขึ้น
อ๋อ คือถ้าจะแบบใครไม่เคยเลี้ยงถ้าอยากให้เร็วรู้ใจต้องเลี้ยงแต่เด็กเนาะ
ใช่ครับต้องมีใจรักด้วยครับ
ครับ
คือเลี้ยงม้าเนี่ย มีตังค์อย่างเดียวเลี้ยงไม่ได้นะครับ
อืม
ต้องโง่ด้วย
เหรอ
ต้องโง่ด้วย
โง่ในเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ผมเดือนนึง40,000 กว่าบาทค่าอาหาร
เหรอโอ้กี่ตัวครับเนี่ย
10 กว่าตัว
10 กว่าตัวอือหือ
ค่ารถเลี้ยงอีก15,000ไปเท่าไหร่ละ
ค่าคนเลี้ยง
55,000
คนเลี้ยงอีก15,000
บอกแล้วไม่โง่จริงซื้อไม่ได้มาเนี่ย
<laughs> โห
มีตังค์ไม่พอต้องโง่ด้วย
ค่าใช้จ่ายนี่ต้องอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือมีหญ้าแห้งมันจะมีหญ้าเพราะเป็นสัตว์ที่แบบ
ยาแห้ง
กินขี้กินขี้คือกิจวัตรเขาเลย
อืมฟางกินไหมครับ
ฟาง ไม่ค่อยกินนะครับเพราะกินมันก็ประโยชน์มันก็น้อยอ่ะ
อ๋อ
ประโยชน์มันน้อยมากโปรตีนแทบไม่มีเลย
ไอ้ดึกดักดึกดักข้างหลังนี่คืออะไรครับเมื่อกี้เนี่ย
แมลงครับ
อ๋อแมลง
แมลงครับแมลงครับ
อันนี้คุณน้าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อดำครับ
หมอน้าดำ
ถ้าเกิดธรรมดา
จะให้เรียกว่าพี่หรือให้เรียกน้าดี
เรียกพี่ดิ
นี่
ถ้าเมียเรียกผมเรียกดำถ้ามันโมโหมันจะเรียกไอ้ดำ
เรียกพี่ได้ไหม <laughs> แล้วต้องมีฉีดอยู่ฉีดยาอะไรไหมครับเนี่ย
มีครับมียาบำรุงครับถ้าไม่บำรุงก็สุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคนะม้าเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ายาเนี่ยโอ้โหเดือนนึง ผมตกเกือบ 3,000 น่ะ
ยานี่ยาอะไรครับ
ก็ยาบำรุงนะครับยาบำรุง
อ๋ อ ยาม้าใช่ไหม
ใช่ครับยามา
ก็ อ๋อยาของม้าอ๋อยาของม้า
ไม่บำรุงก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีอีก
อืม
ผอมอยู่นะกินดีก็ผอมอยู่นั่นแหละ
ครับ แล้วทุกตัวนี่ขี่ได้ทุกตัวใช่ไหมครับ
ไม่ทุกตัวครับ
อ้าวเหรอ
เพราะว่ามันมีหลายตัวไงของผมที่ขี่ได้มีทั้งหมด4
มัน
ตัว
แล้วไอ้ตัวที่ขี่ไม่ได้คือทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเขามันยังเดี๋ยวอายุเขาได้ผมก็ต้องฝึกครับ
อ๋อต้องฝึก
พอสัก2 ขวบ3 ขวบไปก็เริ่มแล้ว
อายุเท่าไหร่ถึงขี่ได้ครับ
อายุตัวทั่วไป ผมเห็น ม้าแข่งม้าที่แข่งในสนามเนาะมาระยะสั้นอ่ะ มาอย่างพันเบสอ่ะผมเขาเริ่มแข่งกันเริ่มขี่กันตั้งแต่2
มาขอ
ขวบกว่าก็มีแล้วนะ
อ๋อ 2 ขวบเอาไปแข่งคอโตมาได้แล้ว
แต่จริงๆแพทย์เขาแนะนำไอ้สัตวแพทย์เขาแนะนำไม่ควรขี่
ตัวผู้ตัวเมียนี่
เอาละ
นิสัยต่างกันไหมครับ
ตัวผู้ถ้าไม่ตอนก็จะ ซ่ากว่านี้เยอะ
ส่วนใหญ่ที่ตกนี่ตกเพราะอะไรครับ มันพยศหรือมันอะไรยังไง
ก็ คือที่ผม ตก2 ครั้งคือเราขี่ไปเล่นๆเพลินๆเงี้ยเขาตกใจครับ
อ๋อ
เขาเป็นคนเป็นม้าที่ขี้ระแวงสัตว์เป็นสัตว์ที่ขี้ระแวงอยู่แล้วหมามันนอนอยู่ข้างๆแล้วมันตกใจหมาก็พวดพวดปุ๊บ เขาก็แวบผมก็เรียบร้อยเลย
เขาหลบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับใช่
ถ้ารูปได้ไหมครับ
ได้ผมได้แต่ไม่เขาไม่ทำนี่เชื่องมาก
ไม่กัดเนาะ
ไม่กัดไม่กัดไม่เจ็บไม่ใช่ไม่กัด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 
กัดไม่เจ็บม้ามีเขี้ยวไหมครับ
มีครับมี ตัวผู้มีเขี้ยว
อ๋อ
แต่ตัวเมียจะไม่มี
ตัวอ๋อตัวเมียไม่มีเขี้ยวตัว
ครับไอ้อย่างนี้เขาเรียกฟันนะฮะฟันธรรมดาเนี่ยถ้า
อ๋อที่เขาบอกว่าดูมาให้ดูที่ฟันใช่ไหมครับอายุใช่ไหม
อย่างนี้เขา อายุเขาจะเยอะจะเหยินอย่างนี้แหละเนี่ย
อันไหนเหยินเนี่ย
อย่างเงี้ยถือว่าอย่างเงี้ยถ้าอายุมาอายุเยอะอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออย่างนั้นคือเยอะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมาจะเด็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะยืดไปเงี้ยอย่างเงี้ยยิ่งแก่ยิ่งอะไรเงี้ยครับมาก็จะมีอายุนิดนึง
อ๋อ ถ้าฟันอย่างนี้แบบว่าขบๆกันก็จะเป็นอายุน้อย
ครับ ใช่แต่ถ้ามีเขี้ยวตรงนี้นะก็คือม้าตั้งแต่อายุ5 ปีขึ้นไปถ้าเป็นตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้อ่ะมันจะมีเขี้ยวออกมาจากตรงเนี้ย
มีเขี้ยวด้วยม้ามีเขี้ยว
อ๋อ
มีครับตัวผู้ครับมีครับมันกรามเนี่ยครับฟันกราม
ม้ามีฟันกรามไหมครับ อ๋อกรามอยู่นี่
ครับครับ
มีฟันหน้าแล้วก็กรามเลย
อ่า ครับมีฟันบนฟันล่างและกราม
อ๋อตัวผู้หรือตัวเมียที่กัดครับ
กัดหมด
อ๋อกัดหมดเหรอ
มันอยู่ที่สายม้าแต่ละตัวครับ
หมดเลย
อ๋อตัวนี้เคยกัดไหมครับ
ไม่เคยไม่เคย
อ๋อไม่เคย
ไม่เคยมีใครรู้
<laughs>
<laughs> ไม่เคยมีใครรู้เพราะไม่บอก
ไม่เคยบอกไม่เคยบอกใครครับ
อ๋อไม่เคยบอก <laughs> บางครั้งเดินก็เสียวๆเหมือนกันนี่อย่างว่านะนิสัยแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ครับ
ม้านี่เข้าข้างหลังได้ไหมครับ
ก็คือถ้าอย่างเขารู้ตัวเนี่ย
ต้องให้รู้ก่อนใช่ไหม
ต้องให้รู้ตัวก่อน
เขาเห็นอยู่เขารู้เขาก็ไม่มาตกใจม้าเป็นบางตัวครับที่เข้าข้างหลังไม่ได้ม้า
นี่คือถ้าผมตีตูดนี่วิ่งเลย
เอ้ย
อ่าครับครับครับใช่
อย่าไปลองมัน
โหน่ารักอะไรนะโบอา ได้ชื่ออะไรนะครับ
โอโล
ฮะ
ได้
โอโล
โปโล
อ่า
เขากินเยอะไหมครับ
เขากินตลอดเวลา24 ชั่วโมงเลยนะ
กินตลอดเลยเหรอ
ถ้านอกจากเขาหลับ
ม้าเป็นสัตว์กลางวันหรือกลางคืน
จริงๆแล้วมันทั้งวันทั้งคืน
เหรอ
<laughs> มันกินทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม
กลางวันเขาก็หลับเป็นเขาก็หลับได้ กลางคืนเขาก็หลับได้ยืนหลับ เป็นสัตว์ที่ถูกล่าเนาะเขาต้องเตรียมพร้อมหนีเสมอ
อืม
อ๋อ
เขาถูกล่านะ
อะไรล่าม้าครับ
เสือไง
คือในธรรมชาติในธรรมชาติเขาเป็นสัตว์ที่ถูกล่าเขาก็จะ
เหรอ
เตรียมพร้อมที่จะหนี
อืมถ้าใครอยากจะเลี้ยงม้านี่ต้องมีใบอนุญาตไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่
มันต้องมีใบอินวอยอะไรอย่างงี้
ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้เขาจะมีผม ไม่ต้องไปทำไอ้หนังสือมาแต่ก็ไม่ผมก็ไม่เห็นความสำคัญอะไรเท่าไหร่นะคงมีความสำคัญของปศุสัตว์เขาแต่ผม
อืม
ก็ไม่เห็นเขามาอะไรสักทีผมก็
อ๋อเขาก็ไม่ได้มาตรวจอะไรใช่ไหมฮะ
มีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน
ไม่เดิน
หูเคี้ยวดังกรุบกรุบกรุบเลย ม้าเคี้ยวเอื้องไหมครับ
ไม่เคี้ยวครับเป็นสัตว์กระเพาะเดียวมีหนึ่งกระเพาะ
อ๋อไม่เหมือนควาย
ไม่เคี้ยวเอื้อง ไม่เหมือนวัวเหมือนควายมีนั้นมีสี่กระเพาะ
สี่กระเพาะ
อ่า
ออกม้ากระเพาะเดียวเลย
ครับ
เราสะกิดแล้วมันไม่ไปอ่ะ
ต้องกระทุ้ง
มันไม่มีไอ้กลมๆวะ
กระทุ้ง
กระทุ้งแรงกว่านี้ไอ้นั่นเรียกสเปอร์
กระทุ้งอีก <laughs> ดูท่า
กลัวมันวิ่ง
ไม่วิ่งหรอก เรากระทุ้งกระทุ้งไหม
วิ่งอยู่ครับแต่กระทุ้ง
วิ่งเขายังบอกวิ่งเลย
แรงวิ่งอยู่ครับ
อย่างของผมเห็นบางคนที่เขาฝึกกันคือบางครั้งกระทุ้งแล้วป้ายป้ายป้ายคือเขาเหมือนเขาฟังไม่ไป
ใช่ครับ
พอบอก อะไรนะโฮ ก็หยุดเลย
อันนั้นช้างพี่
ฮะอาราช้างเหรอ
ใช่ช้างใช่
<laughs> เอาเหรอ
แต่อย่างม้าที่เขาฝึกดีๆที่เขาฝึกค่าฝึกเนี่ยอย่างถูกๆก็20,000นะ
เอามาผสม
ค่าฝึกเหรอครับ
จะเก่งใช่ครับ
ออกข้าวฝึก
คือเบรก ด้วยน่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหยุดเนี่ยจะใช้น่องใช้ต้น
เบรกด้วยน่อง
อ๋
หมดเลย
อื
อ
ครับ
ม
ฝึกม้า
แต่
ฝึกม้านี่คือคนต้องเข้าไปฝึกด้วยไหมครับให้มันคุ้นเคยกันใช่ไหม
ใช่ครับ เขาก็ฝึกมาก่อนครับแล้วเขาก็อย่างนี้จะต้องเลี้ยวอย่างนี้จะต้องหยุดอย่างนี้จะต้องเขาฝึก
ต้องฝึกคนด้วยอะไรด้วย
ไม่ใช่ถูกนะม้าแต่ตัวน่ะ
อันนี้ใส่เกือกไหมครับ
นี่ตัวนี้ใส่ครับ
เอาใส่ ทำไมต้องใส่เกือกครับ
ไอ้ตัวนี้ใส่เพราะว่า มัน ลดการหนึ่งบาดเจ็บสองแล้วก็กีบไม่บงไม่บินอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถนอมกีบเขา
เหมือนใส่รองเท้า
ประมาณนั้นครับ
เหมือนใส่รองเท้า
ม้านี่เวลาเบรกท่าเบรกมันยังไงครับ
กระดึงอะ
เราจะคุมมันยังไง
ถ้าอย่างบ้านนอกแบบบ้านๆเลยนะก็ดึงนี่แหละถ้ามันไม่อยู่ก็พับคอ
คือเบรก ครับ
<laughs> นี่คือ
อ๋
ดึงเลย
บ้านๆแบบคนที่ไม่เป็นเลยอ่ะ
อ ครับ
ฝึกง่ายๆแต่ที่ผมเห็นเขานั่งงานเขาแค่ใช้เนี่ย
เท้า
เขาฝึกมาเขาก็
แทง
ใช่หยุดจึ๊กเลยหมุนซ้ายหมุนขวาเขาใช้นี่ก็ใช้หมดแล้ว
กึกเลย
อืม
เนี่ยขาน่องเนี่ย
โหเคี้ยวดังกรุบกรุบกรุบเลย อ่านแบบไหนนั่งสบายครับ
โอ้แล้วแต่คนชอบอ่ะ
แล้วแต่คนชอบ
ของผมก็ถนัดแบบนี้ครับ
เอาไปใส่เอาใส่วัวได้ไหมฮะ
ได้ผมเคย
เหรอ
ใช่
พี่ดำป้ายยาเลยมีขาย
เออ
อืม
เอาไปใส่วัวใส่ควายนะโอ้โหวิ่ง
มีหลอดไหมวะเนี่ย
<laughs>
เราเนี่ยเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง
ใช่ผมมีผ่านน้ำได้ด้วย
อ๋อ
ทางเดียวกัน
จริงๆวันนี้เราก็มีใส่ซองมาอยู่นะ
คุยเรื่องคุกตารางเนี่ยฮาเชื่อผมว่าร้อยทั้งร้อยฮา
คนอื่นเขาจะหากับเราไหม
อ่ะ
ยืดขายืดขาซ้าย
ตามขึ้นไป
หนึ่งสองฮึบ
ครับ
เออ
อ่า
นี่เหยียบปลายเท้ามันจะรู้สึกโยกโยก เออมันเหมือนจะร่วงอ่ะ
แต่มันไม่ร่วงหรอก
ไม่ร่วง
มันจะดึบดับดึบดับ
เดี๋ยวผมจะดัน
พับ ขา
ผมสังเกตพี่อันนะครับ
เดี๋ยวผมจะดันไป
หัวยังไม่พ้นหลังม้าเลยครับ
เออ
นี่เดี๋ยว
เท้าเท้าเท้า
ถ้ามันเลยมาข้างนี้ฮาเลยเนี่ย
มันปรับสุดมันปรับสุดแล้วเนี่ย
ไว้ปลายเท้านะอย่าไว้กลางเท้า
มันปรับสุดแล้วอัน
เอาไว้ปลายเท้านะสองข้าง
นี่
เฮ้ยรู้จักโจ๊กโซคูเปล่า
เอายังเอายัง
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ
เชี่ย
แหม
แหม
ระเบิดเลย
โอ้ยพี่ดำใจ
ทรงตัวตรง
เฮ้ยพี่ดำ เฮ้ย
นี่
น้องก็แค่หยอกเล่น
เฮ้ยอันมันเหมือนว่ะ เหมือนเอเย่นอะ เออ เราจะมารีวิวขี้ม้ากันนะครับ
ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมานะ ไม่ถึงสระแก้ว
ที่ไหนครับ
ปราจีน
อ๋อปลาจีน
ครับผม
พี่อันนี่เขาอยู่กับม้ามาตั้งเกิดนะครับ
แรกๆก็เดินก่อนไง
ครับผม
ครับ
แรกๆก็รับจ้างเดินก่อน
มันเป็นงานของพี่อันครับ คือช่วงเย็นเวลาขับเขาเรียกขี่นะ
ขี่
ขี่ม้าไปเวลาทำกับข้าวตรงนี้ก็จะมีกระต่ายขูดมะพร้าวเลยนะครับ
ใช่ใช่แม่เบี้ยเคยดูป่ะ
ไม่พี่อ๋อ
มีเขาจะมีขูดท่าขูดมะพร้าว
ต้องเขามีแชมพูม้าไหมฮะ
มีเขามีครับเขามีขายอยู่ก็จะมีแบบ
ของม้าโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะมีแบบใส่ยาฆ่าเชื้อราเข้าไปด้วยใส่กลิ่นเข้าไปด้วยก็มีครับมี
อ๋อ อ๋อมีใส่กลิ่นด้วย ยุย
แต่ผมเราน้ำยาล้างจานนี่แหละ
โอ้โห ลดความมัน
อ๋อหน้าหนาวขนยาว
ใช่ครับหนาจะยาวขึ้นมาหน่อย
อ๋อนี่คือไม่ได้แต่งเลยนะครับเป็นอย่างนี้เลยบางคนก็ถักเปียเนาะ
นะ
ใช่สาย
ตัดได้เหรอ
จริง
บางสายพันธุ์มันตรงนี้มันแผงคอเขาจะยาวยาวก็ถัก
มันยาว
อย่างพันธุ์พรีเชียนพันธุ์แอนดาลูเชียนเนี่ย
ดันเมเชียน
ไม่ใช่ <laughs> นั่นพันธุ์กระรอกนะ
อ๋อ <laughs> หมาครับ
เอาหมา
หมาครับ
เนี่ยอย่างผมเลี้ยงเนี่ยค่าอาหารค่าหญ้าค่าคนเลี้ยงเนี่ยเดือน 40,000 กว่าบาท
สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะใครมาพักที่นี่นะครับผม
เฮ้ยอย่าหมุนสิ
ติดต่อพี่ดำนะครับพี่ดำให้ขี่ม้าฟรีนะครับโอ้โหสุด
ครับ
รู้สึกดีเหมือนกันนะ
ยอด นี่ขอยืมไปตลาดนัดได้ไหมฮะ
ได้ <laughs> ตะกร้าขี่
มีใบขับขี่เฮ้ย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 อย่าวิ่งสิ
ไหนปอต้องลองให้มันวิ่ง
ไม่เอา
สองคนนี่ขึ้นได้ไหมครับปกติ
จริงๆได้ครับ
จริงๆได้นะ
แต่เราไม่คุ้นแล้วอย่า
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอด
นี่ตอนแรกผมกะว่าแบบนั่งไพ่เลยเนี่ย
นี่ลองมาล่ะ
ครับดูกันเรียบร้อย
นั่งอย่างนี้ยังยากเลย
ดูเรียบร้อยดู
ดู
ดู
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อย
เรียบร้อยห้องพักมีกี่ห้องครับพี่ดำ
10ครับ
10 ห้อง เต็มทุกวัน
ไม่ทุกวันโอ้โหโควิดโอ้โหเรียบร้อยเลยจบข่าวภายในประเทศ
อ๋อจบ <laughs> ห้องพักมีราคาเท่าไหร่มาครับห้องเล็กห้องใหญ่
ห้องเล็กอย่างงู้นอ่ะ400
400เอง
ใช่ครับ
นี่พี่เอามันเรื่อยเนี่ย
ครับไม่ก็คือเพื่อนเราเยอะด้วย
อ๋อเพื่อนเยอะ
ครับเพื่อนเราเยอะเราเอาแค่ขำๆพอเราไป
อ๋อ
ธุรกิจหลักเราไม่ได้เป็นตัวนี้ไง
ครับ
ธุรกิจหลักเราเป็นขนส่งสินค้า
เป็นอ๋อเป็น A
ใช่ครับ <laughs> ธุรกิจหลักเราขนส่งสินค้าที่สนามบินแต่นี้ที่เราก็
ครับ ขำๆแนวชอบ
พอได้ ขำๆไป แล้วก็
ห้องใหญ่เท่าไหร่ครับในห้องใหญ่
อันนี้มันมี2เตียง800ครับไอ้อย่างไอ้2ห้องสุดท้ายเนี่ย600เตียงเดียว
อ๋อก็แล้วแต่เลือกเริ่มต้นก็อ่ะมากับแฟนมากัน2 คน400
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีตังค์ก็ลานกลางเต็นท์นั่น
นี่มีกางเต็นท์ได้ด้วย
ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อสุดยอดนะครับ
อนาคตข้างหน้ามี
จะมีสนามบอลด้วย
สามบอล7คนครับ
โอ้โหมีม้าให้อะไรเรียบร้อย
ก็จะ
ถ้าสมมุติว่า ใครมามีธุระแถวๆปราจีนก็มาที่นี่ได้ครับอากาศดีใช่ไหมครับที่นี่ที่ไหนครับ
ทุ่งไม้เค็ดฟาร์มแอนด์รีสอร์ทครับ
เดี๋ยวผมขึ้น fanpage ให้ทางด้านบนนะครับใครบอกมาจากผมนะจากที่นี่นะมาบอกหาพี่ดำนะครับผมได้ขี่ม้าฟรี
ครับ ครับคนพักเนี่ย ผู้หญิงพัก แฟนรักแฟนหลง
นี่
<laughs> ผัวรักผัวหลง
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้คลิปน้อยๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ